ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงรวยแซงโค้งสี่ราศี ต้นกันยา พลิกชีวิตครั้งใหญ่ ค้าขายร่ำรวย เงินไหลเข้ากระเป๋ารัวๆ อันดับหนึ่ง ชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้คิดอะไรทำอะไรก็สำเร็จ สมหวัง มีผู้ใหญ่คอยหนุนหลัง ทำให้การงานประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และมีโอกาสปุบปับรับโชค รวยแบบไม่ทันตั้งตัวแต่ข้อควรระวัง คุณจะต้องมีความรอบคอบกับสิ่งที่ทำอยู่ ต้องคิดไตร่ตรองก่อนตัดสินใจและใจเย็นๆ นอกเหนือจากนี้ไม่มีเรื่องอะไรต้องน่าเป็นห่วง เพราะการงานก็มีความราบรื่น ส่วนการเงินก็รับทรัพย์แบบปังๆ หยิบจับค้าขายอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วย ช่วงนี้ชีวิตของคุณจะพลิกฟื้น อันดับสอง ชาวราศีกัน ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของชาวราศีกันเลยก็ว่าได้ ทำอะไรช่วงนี้ก็ประสบความสำเร็จ สมหวังดังใจนึก มีโอกาสที่หน้าที่การงานจะดีมากยิ่งขึ้น ใครที่ทำงานประจำ มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน โชคลาภลอยก็โดดเด่นไม่แพ้ใครการที่คุณนั้นเดินทางไปในสถานที่แปลกใหม่ จะสร้างแรงบันดาลใจ หรือมีลางสังหรณ์ทางด้านตัวเลข ทำให้รับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ให้เลือกสลากไว้สักใบ อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นรับล้านก็เป็นได้ ช่วงนี้ขอให้ทำบุญส่งเสริมทำให้ดวงชะตาเกิดความราบรื่น อันดับสาม ชาวราศีกรกฎช่วงนี้เป็นช่วงโชคลาภลอยโดดเด่น คุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงิน หรือจะมีรายได้ผลตอบแทนที่ดีเกินคาด และมีโอกาสได้ลาภลอยโดยเสน่หา มีทรัพย์สินของมีค่า แล้วมีคนนำมามอบให้ หรือบางท่านอาจจะมีบ้านหลังใหญ่ รถคันใหม่ก็เป็นได้ช่วงนี้ชีวิตสามารถลืมตาอ้าปากได้แล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวยจะมีมาปรากฏขึ้น การเงินช่วงนี้จะค่อยๆดีขึ้นทันตาเห็น ใครมีปัญหาเรื่องหนี้สิน หนี้สินหายเกลี้ยง ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นรวย สุดท้ายนี้ ชาวราศีเมถุน ช่วงนี้ดวงของคุณกำลังจะดีขึ้น คุณกำลังจะมีโชค ทั้งเรื่องการงานและการเงิน ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกย ถ้าจะเสี่ยงโชค ให้เสี่ยงเลขจากสถานที่ทำงาน หรือคนรอบข้าง คนใกล้ตัว จะให้โชคลาภรอยแก่คุณ ดวงชะตานอกเหนือจากนี้ การงานหากใครมีการติดต่อเจรจาประสานงาน จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หรือเรียกได้ว่าปากพารวย พูดอะไรก็เกิดความสำเร็จ เป็นเงินเป็นทองไปหมด ชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นแล้ว หากใครเคยเป็นหนี้สิน หลังจากนี้ปลดหนี้สินได้ ดวงชะตาจะรวยเละ หนี้สินหายเกลี้ยง ไม่เชื่อลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ